สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ Win Your Way พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปค้นหาเส้นทางสู่ความสำเร็จ และความสุขในแบบฉบับของคุณเองค่ะ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ อยากจะมาชวนคุยค่ะ เป็นเรื่องราวที่อาจจะทำให้ใครหลายคนต้องหยุด แล้วหันกลับมามองชีวิตของตัวเองเลยก็ได้ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่า เรากำลังวิ่งไล่ตามอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา วิ่งตามความสำเร็จในหน้าที่การงาน วิ่งตามเงินทอง วิ่งตามการยอมรับจากคนอื่น จนบางทีเราก็ลืมไปว่า ระหว่างทางเราได้ทำอะไรหล่นหายไปบ้าง ดิฉันอยากจะเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งให้ฟังค่ะ เขาชื่อจูเลียนแมนเทลเป็นทนายความที่เก่งมากๆระดับประเทศเลยก็ว่าได้ ชนะคดีใหญ่ๆมันนับไม่ถ้วน มีเงินทองมากมาย มีบ้านหลังใหญ่ มีเครื่องบินส่วนตัว และแน่นอนค่ะ มีรถ FERRARI สีแดงสุดหรูเป็นของตัวเอง พูดง่ายๆคือเขามีทุกอย่างที่สังคมบอกว่าคือความสำเร็จ แต่ลึกๆแล้วชีวิตของเขามันเต็มไปด้วยความเครียด ทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน สุขภาพย่ำแย่ และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็พังทลายลงเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เขาเกิดอาการหัวใจวาย ล้มลงกลางห้องพิจารณาคดีเลยค่ะ เหตุการณ์เฉียดตายครั้งนั้นกลายเป็น wake up call ครั้งสำคัญในชีวิตของเขา เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่น่ะหรอชีวิตที่ฉันต้องการ ความสำเร็จที่ฉันมี มันให้ความสุขที่แท้จริงกับฉันหรือเปล่า และคำตอบที่เขาได้ก็คือไม่เลย หลังจากนั้นค่ะจูเลียนก็ทำการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทุกคนช็อกค่ะ เขาขายทุกอย่างทิ้ง ทั้งบ้าน ทั้งเครื่องบิน และใช่ค่ะ รถ FERRARI คันงามของเขาด้วย แล้วก็หายตัวไปค่ะ เพื่อออกเดินทางสู่เทือกเขาหิมาลัย เพื่อค้นหาสิ่งที่เรียกว่าความหมายของชีวิต เรื่องราวต่อจากนี้คือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้กลับมา และเป็นสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งดิฉันเชื่อว่ามันเป็นบทเรียนที่ทรงพลัง และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราทุกคนได้จริง ๆ สิ่งที่จูเลียนค้นพบจากการเดินทางครั้งนี้ถูกสรุปออกมาเป็นหลักการ เจ็ด ข้อ ที่เป็นเหมือนคัมภีร์สู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ แต่อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะเป็นเรื่องธรรมะที่เข้าใจยากนะคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายและใกล้ตัวเรามากๆเลย วันนี้ Win Your Way จะขอหยิบยก สี่ ประเด็นสำคัญที่รู้สึกว่ามันจี๊ดและมันโดนใจที่สุดมาเล่าให้ฟังค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของความล้มเหลวค่ะ ในหนังสือบอกไว้ว่า ในชีวิตไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความผิดพลาด มีแต่บทเรียน คุณผู้ฟังว่าจริงไหมคะ หลายครั้งเวลาเราทำอะไรพลาด เรามักจะรู้สึกแย่กับตัวเอง โทษตัวเองว่าไม่เก่ง ไม่ดีพอ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองล่ะ มองว่าทุกความผิดพลาดคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ คือสัญญาณที่บอกว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหน มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ของจูเลียนเองการที่เขาล้มป่วยลงไปมันคือความล้มเหลวครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา แต่มันก็เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้เขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าวันนั้นเขาไม่ล้ม วันนี้เขาอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณผู้ฟังเจอกับความผิดหวัง ลองถามตัวเองดูนะคะว่า เรื่องนี้กำลังสอนอะไรเราอยู่ แล้วคุณจะพบว่าความเจ็บปวดมันเป็นครูที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยค่ะ บทเรียนที่สองคือเรื่องของสติและพลังของปัจจุบันขณะค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ ในหนังสือเล่าว่าจิตใจของเราเนี่ยมันเหมือนสวน ถ้าเราปล่อยให้วัชพืช ซึ่งก็คือความคิดลบๆเนี่ยมันขึ้นรกเต็มไปหมด สวนของเราก็จะโทรม แต่ถ้าเราหมั่นดูแล เอาใจใส่ คอยถอนวัชพืชออกไป แล้วปลูกดอกไม้สวยๆ ซึ่งก็คือความคิดดีๆ เข้าไปแทน สวนของเราก็จะงดงาม แล้วเราจะดูแลสวนในใจของเรายังไงคะคำตอบง่ายมากๆเลยคือ ด้วยลมหายใจ การฝึกเจริญสติไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ แค่เรากลับมารับรู้ลมหายใจของตัวเองบ่อยๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แค่สังเกตลมหายใจที่ปลายจมูก การทำแบบนี้มันจะดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันทันที มันทำให้เราหลุดจากความคิดฟุ้งซ่านในอดีต หรือความกังวลในอนาคตทำให้จิตใจเราสงบลงได้จริงๆ ลองดูนะคะ มันง่ายและทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ บทเรียนที่ สาม คือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงค่ะ เรามักจะถูกสอนให้เชื่อว่าความอุดมสมบูรณ์คือการมีเงินเยอะๆ มีของแบรนด์เนม มีบ้านหลังใหญ่ แต่หนังสือเล่มนี้ชวนให้เรามองใหม่ค่ะ เขากล่าวว่าฉันเป็นมากกว่าที่เห็น ความแข็งแกร่งและพลังทั้งหมดทั้งปวงบนโลกอยู่ในตัวฉัน และอีกประโยคนึงที่น่าสนใจก็คือสรรพสิ่งรอบตัวล้วนมาจากแหล่งเดียวกัน เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน มันคือมุมมองของ oneness หรือความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ เมื่อเราเข้าใจว่าเราไม่ได้แยกขาดจากจักรวาล แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานที่ยิ่งใหญ่ เราจะรู้สึกรุ่งเรืองจากข้างใน เราจะเห็นคุณค่าในสิ่งธรรมดารอบตัว ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดยามเช้า รอยยิ้มของคนแปลกหน้า หรือความสงบนิ่งในใจ ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงมันไม่ใช่สิ่งที่เราไล่ล่าจากภายนอก แต่มันคือสิ่งที่เราค้นพบจากภายในตัวเราเองต่างหากค่ะ และบทเรียนสุดท้ายที่อยากจะแชร์ในวันนี้ก็คือ การค้นพบเป้าหมายของชีวิต หนังสือบอกไว้ว่าชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อเลี้ยงชีพ แต่มีไว้เพื่อทำตามความฝัน มันคือการกลับมาถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้หัวใจของเราเต้นแรง อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม การเดินทางของจูเลียนสอนให้เรารู้ว่า การมีเป้าหมายที่ชัดเจนมันเหมือนกับมีเข็มทิศนำทางชีวิต มันทำให้เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าอย่างมีพลัง และทำให้ทุกการกระทำของเรามีความหมาย ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม เรื่องราวของนักบวชที่ขาย FERRARI ไม่ใช่แค่เรื่องของทนายความคนหนึ่งที่ออกบวช แต่มันคือเรื่องราวของการเดินทางภายในที่เราทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ค่ะ มันคือการตั้งคำถามกับชีวิต กล้าที่จะทิ้ง FERRARI ในชีวิตของเราไป ซึ่ง FERRARI ในที่นี้อาจจะเป็นความเชื่อเก่าๆ อัตตาตัวตนที่เรายึดติด หรือวิถีชีวิตที่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง ลองถามตัวเองดูนะคะว่า อะไรคือ FERRARI ของคุณ แล้วคุณพร้อมที่จะปล่อยมันไป เพื่อแลกกับชีวิตที่สงบสุข และมีความหมายมากขึ้นแล้วหรือยังคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังได้เริ่มต้นการเดินทางของตัวเองนะคะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามช่อง Win Your Way ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ